วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นางสาวอมันตา นิธิกำพล ผู้อำนวยการกองการศึกษา ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา ถวายพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมี นายธีรยุทธ์ จันดิษฐวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธี ณ วัดหลักเมตร ตำบลสระแก้ว อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี